สวัสดีครับ สวัสดีเส้นทางบันเทิงนะครับผมตอนนี้อยู่กับพวกเราเสาห้านะครับผมอ่า เมื่อวานนี้นะครับผมปางเสน่หานะฮะที่กองนั้นเขามีทาย Emoji ละครไทยไปแล้วอ่าคราวนี้เราจะมาทาย Emoji ที่เป็นรายการในช่องเจ็ดบ้างอ่าโอ้มาแบ่งทีมไม่ต้องแบ่งแล้วมันแบ่งได้อยู่แล้วพี่ แบ่งได้อยู่แล้ว
เป็นกีฬาสีเลยเนี่ยแบ่งตามสีเสื้อ
เออ รถไทย
รถไทย
รสชาติไทยรส
รายการใหม่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ไม่ทันแล้วนิ้วนวลไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สดสดมันไม่มี
โอ้โหมาแม่โตมา
ลูลูนิตูน
ลูนี่ตูนไม่ใช่
อ่าดิสนีย์
ดิสนีย์ขับ
ดิสนีย์ขับ โอ้โห
กระจกหกด้าน
ดีมากดีมาก
เส้นทางบันเทิง
เฮ้ย เส้นทาง
ทอง
มาเส้นทางเหมือนเดิมเลย
ถ้าตอบอันนี้ไม่ทันนะอายมาก
เจ็ดสี
คนละเจ็ดสี
ไม่ไทยเจ็ดสี
มันเชฟกระทะเหล็ก
มันเชฟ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 ผมพูดแล้วนี่เมื่อกี้
เนี่ยไงเราเป็น
พูดมาตั้งเชฟ
เชฟกระทะเหล็ก
ยาก
ชุมทะชุมทอง
ไม่ใช่
อันนี้อะไรเป็นตัวอะไร
เด็ก
เด็กเด็ก
เบบี ลูกลำทำเพลงลูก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  โอ้ยเจ้าของรายการเสียใจ
เขาเขา
ร้องใหม่ อะไรวะร้องใหม่
ย่ามีย่า
ทุ่งหญ้า
เอ้ยมีคำว่าทุ่ง
ลูกทุ่งเสียง
ทุ่งสีทอง
ไม่ใช่
ลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งดนตรี ลูกทุ่งร้องเพลง
ทุ่ง
ลูกทุ่งไอลูกทุ่งลูกทุ่งไอ
ไอดอลไอดอลไอดอล
ไอดอลเราพูดก่อน เราพูดก่อน
โอ้ย
เย่ ก็ฝากละครพวกเราด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องเสาร์ ห้านะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.